รวมสกินแคร์ผิวมันขาดน้ำสำหรับซัมเมอร์นี้ค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะจิ๊บนะคะ คนที่ผิวมันขาดน้ำอย่างจิ๊บจะเข้าใจนะคะว่าการเลือกสกินแคร์ของพวกเราอ่ะมันมีอะไรที่ซับซ้อนมาก ถ้าเติมความชุ่มชื้นไม่เพียงพอหน้าก็จะแห้ง แต่ว่าถ้าเติมมากเกินไปหน้าก็จะเยิ้มได้เหมือนกัน วันนี้จิ๊บก็เลยได้รวบรวมสกินแคร์ที่จิ๊บรู้สึกว่าเนื้อของเขาสัมผัสของเขาการใช้งานอะไรต่างๆเหมาะมากๆสำหรับคนที่ผิวมันขาดน้ำคลิปนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ ทุกตัวเป็นตัวที่จิ๊บคัดมาเองว่าเหมาะกับผิวอย่างพวกเราสุดๆ จะมีตัวไหนบ้างก็ไปดูกันเลยค่ะ Let's go criteria ในการเลือกของที่จะมาแนะนำในวันนี้นะคะ จิ๊บขอให้คำนิยามว่าบางเบาแต่ชุ่มชื้น เรามาเริ่มที่หมวดแรกเลยนะคะ จิ๊บขอแนะนำเป็นน้ำตบก่อนเลย เพราะช่วงเนี้ยเป็นตัวที่จิ๊บอินมากๆ ตัวแรกจิ๊บอยากจะแนะนำนะคะ มาจาก numbuzin ค่ะ ตัวนี้ทางแบรนด์เขาเคลมว่ามีส่วนผสมของสมุนไพรหลายชนิดนะคะ ที่จะช่วยในการปลอบประโลมผิว เหมาะมากๆนะคะสำหรับคนแค่ไม่ใช่ผิวมันขาดน้ำนะ แต่เป็นคนที่ผิวแพ้ง่าย ระคายเคืองง่ายแบบจิ๊บด้วย ตัวนี้นะคะ เวลาลงผิวไปเนี่ยจะให้ความรู้สึกเย็นๆหน่อยนึงนะ แล้วเขาจะซึมผิวได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ จิ๊บว่าเคยเห็นคลิปของ Makeup Artist ท่านหนึ่งนะคะ ที่เขาแนะนำว่าคนประเทศแถบร้อนชื้น Southeast Asia อย่างพวกเราเนี่ยหลายๆ คนจะมีผิวประเภทผิวมันขาดน้ำและบางคนอาจจะเข้าใจว่าตัวเองเป็นผิวผสมนะคะ แต่เขาแนะนำว่าคนที่ผิวมันขาดน้ำอ่ะคือหน้าจะมันได้ง่ายนะคะ แต่มันจะเป็นความมันที่รู้สึกว่าข้างในผิวอ่ะยังมีความแห้งอยู่ ระหว่างวันนะคะ แต่งหน้าไปน้ำมันมีการออกมาแล้ว แต่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไม base ถึงมีการแยกชั้น base ถึงมีความเป็นขุยหน้าดูแห้งๆลอกๆนะคะ เขาบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยคือมีปัญหาผิวมันขาดน้ำเขาแนะนำนะคะว่าขั้นตอนแรกก่อนจะลง base makeup ก่อนจะลงอะไรเลยเนี่ยควรจะเติมความชุ่มชื้นด้วยอะไรที่มีเนื้อบางเบาแบบนี้ เพราะถ้าเราใช้อะไรนะคะที่เนื้อหนักๆไปทีเดียวเหมือนกับพวกครีมอะบางตัวเขาไม่ได้เหมาะกับการเติมความชุ่มชื้นให้ผิว แต่เขาอาจจะเหมาะกับเป็นตัวเคลือบผิวมากกว่านะคะและเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มีความบางเบาอ่ะเป็นตัวที่เหมาะมากๆกับการเติมน้ำให้ผิวเป็น step แรกจิ๊บเคยแนะนำเพื่อนๆไปแล้วใช่ไหมคะว่าหนึ่งในวิธีที่สามารถช่วยสกินแคร์ต่างๆอ่ะซึมสู่ผิวได้ดีขึ้นนะคะ คือการลงสกินแคร์บนผิวที่มีความหมาดอยู่ค่ะ เวลาเราระบายสีน้ำอ่ะถ้าเราป้ายสีน้ำนะคะที่แห้งๆอ่ะปื้ดลงไปบนกระดาษอ่ะเนื้อของเขาก็จะไม่ได้กระจายตัวได้ดี ซึมสู่กระดาษได้ดีนะคะ เหมือนกับการที่เราทาบนกระดาษที่อาจจะมีการเปียกน้ำอยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว ตัวนี้จิ๊บก็เลยจะแนะนำนะคะสำหรับใครที่เป็นคนผิวแบบจิ๊บผิวมันขาดน้ำรวมไปถึงผิวแพ้ง่าย ผิวที่แบบมีปัญหาแดงๆได้ง่าย หรือผิวหลังออกแดดอะตัวนี้ก็ work มากๆ และตัวนี้ถึงเขาจะบอกเป็นสมุนไพรนะคะ แต่ว่าพอดมไปแล้วก็ไม่ได้กลิ่นแบบเหม็นๆฉุนๆอะไรเลยนะคะ ไม่มีกลิ่นด้วยซ้ำเป็นตัวที่ใช้ง่ายมากๆนะคะ ใครที่แบบอยากจะเริ่มลองน้ำตบ ไม่รู้จะเริ่มจากตัวไหนก็สามารถเริ่มจากตัวนี้ได้ค่ะ ตัวต่อมานะคะยังอยู่ในหมวดน้ำตบกันเหมือนเดิม แต่สำหรับใครที่รู้สึกว่าหน้าร้อนนี้หน้ามีความหมองคล้ำจังเลยออกแดดบ่อยนะคะ อยากจะเพิ่มความกระจ่างใสให้กับใบหน้าจิ๊บจะแนะนำเป็นตัวนี้จาก Eucerin ค่ะอ่ะอย่างแรกเลยเราก็ต้องพูดถึงตัว Thiamidol นะคะ ที่สูตรอัปเกรดของเขารุ่นใหม่เนี่ยมีการใส่เข้ามาด้วย ตัวนี้เป็นสาร brightening นะคะที่ทาง Eucerin เคลมว่ามีการวิจัยมายาวนานมาก สามารถช่วยในการลดฝ้ากระจุดด่างดำได้ดีค่ะ นอกจากนี้ตัวนี้ทางแบรนด์เขาเคลมว่าสามารถได้ สี่ ผลลัพธ์นะคะ ในขวดเดียวเลย ความกระจ่างใสนะคะ การเสริมเกราะป้องกันผิว เรื่องของการ boost hydration เติมความชุ่มชื้น แล้วก็เรื่องของการช่วยกระชับรูขุมขนค่ะ ซึ่งสิ่งที่จิ๊บอยากจะพูดถึงเขามากที่สุดอ่ะมีอยู่สองเรื่องมีสองเรื่อง เรื่องแรกนะคะจะเป็นเรื่องของความกระจ่างใสที่จิ๊บรู้สึกว่าตัวนี้นะ พอจิ๊บใช้ไปเรื่อยๆ เป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ จิ๊บสังเกตได้ถึงความเปลี่ยนแปลงจริงๆ แล้วเป็นความเปลี่ยนแปลงที่จิ๊บสังเกตได้ค่อนข้างเร็วด้วยค่ะ คือเพื่อนๆที่ตามช่องจิ๊บมาจะรู้ว่าปกติอะจิ๊บจะเป็นคนที่พยายามไม่พูดว่าเฮ้ยตัวเนี้ยได้ผลลัพธ์เร็วตัวนี้ช้านู่นนี่นั่นนะคะเพราะจิ๊บรู้สึกว่าแต่ละคนสภาพผิวไม่เหมือนกัน มันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ แต่ส่วนตัวจิ๊บอันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวจิ๊บนะจิ๊บรู้สึกว่าตัวเนี้ยเป็นหนึ่งในตัวที่จิ๊บเห็นความแตกต่างเรื่องของความกระจ่างใสได้รวดเร็วมาก คือช่วงที่จิ๊บทดลองใช้เขาอะค่ะ เป็นช่วงที่จิ๊บแบบสิวขึ้นพอดีใช่ไหมแล้วเราก็เหลือแบบพวกรอยสิวเนี่ยเต็มตรงบริเวณนี้เลยทุกคนรอยเข้มๆทั้งนั้นนะคะ แต่ตัวนี้หลังจากใช้ไปสักพักนะคะ จิ๊บรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมรอยที่ปกติเราเป็นคนรอยหายช้ามากๆนะทำไมมันจางไวจังเลยเลขเรื่องของตัวนี้นะคะที่จิ๊บรู้สึกว่าสังเกตถึงความแตกต่างได้ค่อนข้างดีนะ จะเป็นเรื่องของการกระชับรูขุมขนของเขาค่ะ ผิวเหมือนกับมีความเรียบเนียนขึ้น พวกความละเอียดของผิวอะดูดีขึ้น พอลงผิวไปนะคะ เขาจะมีความเย็นผิวขึ้นมา เป็นตัวที่ให้ความรู้สึกแบบสบายผิวมากๆ อย่างเดียวเลยนะที่จิ๊บรู้สึกแบบ เสียดายนิดนึงอะก็คือเขาเป็นตัวที่มีน้ำหอมกลิ่นค่อนข้างแรงค่ะทุกคน คือจิ๊บว่าปกติก็เป็นคนที่ไม่ได้มายมากขนาดนั้นนะคะ ถ้ากลิ่นมันแบบหอมๆจางๆแบบอ่อนๆนะแต่ว่าอันเนี้ยกลิ่นค่อนข้างแบบชัดเจน คือเขาก็จะหายไปพอเราแบบใช้ไปอะนะ แต่แค่ตอนที่เปิด ทีไรแล้วแบบพยายามจะรอปะปะหน้า มันก็จะยังได้กลิ่นนะคะเป็นคนผิวแพ้ง่ายนะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการใช้ ซึ่งปกติของทาง Eucerin นะคะเขาก็จะมีการทดสอบส่งไปทดสอบพวกผิวแพ้ง่ายอะไรอยู่แล้ว แค่เอาเป็นว่าโน้ตไว้ก็แล้วกันว่ากลิ่นน้ำหอมเขาอาจจะค่อนข้างชัดเจนหน่อยนะอ่ะต่อมานะคะ เรามาสู่หมวดของ Serum กันบ้างดีกว่า จิ๊บใช้มาสักพักแล้วทุกคน แต่ว่าไม่เคยมาแนะนำในวิดีโอแบบ long form อย่างนี้นะคะ ตัวนี้จาก Numbuzin ค่ะ ใครที่ติดตามโซเชียลแบบช่องทางอื่นของจิ๊บนะคะ อย่างแบบ TikTok ไอ จี อ่ะก็จะเห็นว่าจิ๊บพูดถึงตัวนี้หลายรอบมากนะในช่วงที่ผ่านมา เพราะเราประทับใจเขาจริงๆ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำให้กับชาว YouTube นะคะ สารเด่นๆของเขาก็คือตัว Pantothenic นะคะ ช่วยในการเติมความชุ่มชื้น ช่วยในการปลอบประโลมผิวนะคะ แล้วเขาจะเข้าไป balance นะคะ ระดับแบบพวกน้ำมันแล้วก็น้ำในผิวของเรานะคะทำให้หลังจากจิ๊บใช้ตัวนี้นะ จิ๊บรู้สึกว่าเขาช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขนด้วย Panthenol Niacinamide นะคะ Niacinamide เนี่ยเขาบอกว่าใส่มา สี่เปอร์เซ็นต์เลยนะ เป็นเปอร์เซ็นต์ที่จิ๊บรู้สึกว่ากำลังโอเคมากๆนะคะ ไม่ได้มากเกินไปไม่ได้น้อยเกินไป สามารถหวังผลได้ตั้งแต่เรื่องของแบบพวกสิวไปจนถึงเรื่องของความกระจ่างใสของใบหน้าได้เลย น้ำน้ำกึ่งเจล เนื้อเกลี่ยง่ายมากบางเบามาก เวลาใช้ระหว่างวันตอนเช้าๆ ต่อให้แบบเป็นช่วงแบบแดดร้อนๆอะไรพวกนี้นะ ไม่รู้สึกหยาเยิ้มไม่รู้สึกเหนอะหน้านะคะ เพราะว่าทันทีที่เขาซึมผิวลงไปอ่ะให้ความชุ่มชื้นได้ดีนะคะ แต่ความรู้สึกบนผิวอะน้ำที่ไม่ได้มีความเหนียวเหนอะหนะตัวนี้เป็นตัวที่พอจิ๊บใช้ไปสักพักนะคะ จิ๊บสังเกตว่าพวกความแบบแพ้ระคายเคืองง่ายอะไรของหน้า ดีขึ้นนะคะ เหมือนกับผิวอะมีความแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็อย่างที่บอกนะเรื่องของการกระชับรูขุมขน ตัวหนึ่งที่จิ๊บรู้สึกว่าด้วยความที่เขาอะเข้าไปเติมความชุ่มชื้นของเราอะให้แบบผิวมีความอิ่มฟูนะคะ พวกรูขุมขนของจิ๊บอะที่ดูแบบกว้างๆบริเวณหน้าแก้มอะไรพวกนี้ค่ะ คือดีขึ้นมากๆ เพราะมันเหมือนกับผิวมันแบบฟูเต็มที่อะทุกคน ยิ่งช่วงหน้าร้อนแบบเนี้ยรู้สึกว่าน่าจะ work มากๆ เซรั่มตัวต่อมาที่จิ๊บอยากจะแนะนำนะคะ ตัวนี้เคยแนะนำไปแล้ว แล้วก็จะมาแนะนำเขาอีก Skin หนึ่งศูนย์สี่ นะคะ หรือว่า Skin Chonsa Centella Ampoule ของเขารุ่น Original เลยนะ เอาจริงๆเหมาะกับแทบทุกสภาพผิวเลยนะคะ เห็นปะมันมีความแบบเป็นเหมือนน้ำ คือมี body มากกว่าน้ำตบแค่แบบนิดเดียวทุกคน เป็นเซรั่มที่เนื้อบางมากๆนะคะ ก็เลยจะซึมผิวได้ดีนะคะ ระหว่างวันก็ไม่มีความเหนียวเหนอะหนะหน้าเหมือนกัน เหมาะมากๆสำหรับใครที่อยากจะเน้นเรื่องของการปลอบประโลมผิวเป็นพิเศษ ยิ่งช่วงหน้าร้อนนะเป็นช่วงที่ผิวของเราอักเสบได้ง่ายนะคะ เพราะว่ายิ่งแบบทั้งแดดที่เราไปเจอทั้งความร้อนอากาศอะไรต่างๆอะ Centella เขาเป็นส่วนผสมที่ชอบมากนะคะ เพราะว่านอกจากที่จะช่วยปลอบประโลมได้ดีอะเขาก็ยังมีฤทธิ์หลาย ๆ เรื่อง ทั้งเรื่องของการสมานแผล เรื่องของการเติมความชุ่มชื้น การเสริมปราการผิว กระตุ้นคอลลาเจนอะถ้าบอกว่าพี่จิ๊บคะช่วยเปรียบเทียบให้หน่อยระหว่างเซรั่มสองตัวนี้หนูเลือกอะไรดี ใครอยากจะเติมความชุ่มชื้นนะคะ จิ๊บจะแนะนำว่ามาทางนี้นะคะ แต่ว่าใครที่อยากจะเน้นปลอบประโลม จิ๊บแนะนำว่ามาทางนี้ เอาจริงๆ ทั้ง สอง ตัวนะคะ เขาทำงานได้ค่อนข้างใกล้เคียงกัน ก็คือตัวนี้ก็ช่วยเติมความชุ่มชื้นเหมือนกัน ตัวนี้ก็ช่วยเรื่องปลอบประโลมเหมือนกัน ถ้าเป็นเรื่องของเนื้อนะ ตัวนี้จะมี body มากกว่านิดนึงนะคะ จิ๊บเลยรู้สึกว่าตัวนี้เรื่องความชุ่มชื้นเขาจะมีความเด่นกว่า แต่ว่าถ้าสมมติอยากได้อะไรที่แบบเนื้อบางเบา แล้วก็แบบปุ๊บทาง่าย รู้สึกแบบบางเบาจริง ๆ สบายหน้ามากๆเลยระหว่างวันนะคะ ไม่เยิ้มไม่เหนียวเหนอะหนะใดๆทั้งสิ้น ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่จิ๊บแนะนำค่ะ หมวดต่อมานะคะ moisturizer จิ๊บอยากจะแนะนำเป็นตัวของ numbuzin เหมือนกันค่ะ คือบอกแล้วนะว่าวิดีโอนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ แค่บังเอิญว่า line number one ของเขาอะเหมาะมากๆนะคะ กับสภาพผิวมันขาดน้ำจิ๊บแนะนำว่า สอง ตัวนี้ใช้คู่กันคือแบบ work มากจึ้งมากนะคะ เอาจริงๆนะ routine ของเขาก็คือตัวนี้นะคะ Toner แล้วก็ตัว Serum แล้วก็ตัว moisturizer จิ๊บจะชอบเนื้อ moisturizer ที่มีความแบบกึ่งกึ่งเจลกึ่งกึ่งครีมนะคะทั้งให้ความรู้สึกของความชุ่มชื้น และให้ความรู้สึกของการเคลือบผิวบางๆเบาๆไปพร้อมกันเลย แล้วก็คือความรู้สึกบนผิวเนี่ยจะมีความเย็นสบายนะคะ ถ้าช่วงไหนที่จิ๊บแบบออกแดดแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยหน้าแบบร้อนมาก หน้ามีความแบบอุณหภูมิขึ้นสูง รู้สึกว่าหน้าแบบไม่โอเคนะคะ ปาดชโลมไปเลยทุกคน เกือบเกือบจะเป็น sleeping mask ไปเลย เขาจะเป็นตัวที่ช่วยในการลดอุณหภูมิผิวได้อย่างรวดเร็วนะคะ และจุดเด่นของตัวนี้นะ คือพอเขาเซ็ตตัวไปแล้วนะคะ ระหว่างวันไม่หยาเยิ้ม คือเป็นมอยส์เจอไรเซอร์ที่จิ๊บรู้สึกว่าเหมาะกับสภาพอากาศบ้านเรามากจริงๆ แต่ตอนนี้อาจจะมีจุดสังเกตนิดนึงนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาผิวมันขาดน้ำมากๆ วงเล็บมากๆอย่างจิ๊บนะคะ ตัวนี้ตอนเช้าคือใช้ไปเลยใช้ได้นะคะกำลังสบายผิวแบบกำลังพอดี แต่ตอนกลางคืนอ่ะจิ๊บจะแนะนำว่าถ้าใครที่ผิวแห้งง่ายแบบจิ๊บ จิ๊บก็แนะนำนะคะว่าใช้ตัวนี้ไปแล้วว่าอาจจะหาอีกตัวหนึ่งที่เนื้อมีความแบบหนักกว่านี้นิดนึง มาช่วยเคลือบปิดผิวไปอีกรอบค่ะ ตัวสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดของวันนี้นะคะ จะมาจากหมวด Toner Pad ค่ะ numbuzin อีกแล้วที่ต้องพูดถึงจริงๆอ่ะคือเป็นช่วงที่จิ๊บใช้เขาบ่อยมากๆ ฝั่งสีเขียว กับฝั่งสีขาว ทางแบรนด์อ่ะบอกว่าตัวฝั่งสีเขียวช่วยในเรื่องของการปลอบประโลม สีขาวช่วยในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้น แต่ส่วนตัวจิ๊บนะ เอาจริงๆ อยากจะใช้ฝั่งไหนก็ใช้ไปเถอะ เพราะว่าจิ๊บรู้สึกมันไม่ค่อยต่างกัน สามารถแยกชั้นได้ทุกคน มันก็จะเหมือนกับเราได้ toner pad สองแผ่นในตัวเดียวเลย ตัวนี้นะคะ สิ่งที่จิ๊บรู้สึกว่าเขาเหมาะมากๆ โดยเฉพาะกับช่วงหน้าร้อนอย่างเงี้ย เวลาเรากลับมาบ้านเราอยากจะ relax ให้ผิวมีการลดอุณหภูมิอะเราสามารถใช้เขาอะเป็นแมสแล้วก็แบบแปะไปได้เลยทุกคน และเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีเตรียมผิวนะคะ ที่จิ๊บชอบใช้มากๆก่อนแต่งหน้า คือคนที่ผิวมันขาดน้ำเวลาลง base อะทุกคนแล้วอยู่นานๆอะ base มันชอบเป็นขุยใช่ปะสิ่งที่ทำได้นะ ก็คือใช้พวกนี้นะคะมาสหน้าไปก่อน เติมความชุ่มชื้นของเขาให้ถึงๆนะคะ แล้วจากนั้นนะใช้เขาอะในการเช็ดทุกคน เช็ดวนนะคะ ถูเบาๆ โดยเฉพาะบริเวณที่เรารู้สึกว่าผิวของเราอะจะชอบมีแบบพวกรอยลอกๆง่าย ๆนะคะ อย่างบริเวณปีกจมูกเอยบริเวณเนี่ยรอบปากเอยนะคะผลัดเซลล์ผิวไปในตัวเบาๆทุกคน หลังจากนั้นเวลาลง base นะคะ base จะแบบ glide on ผิวได้สวยมากๆ ผิวจะดูมีความเรียบขึ้นนะคะ พวกปัญหาแบบขุยๆอะไรพวกนี้จะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ toner pad ตัวนี้เขาช่วยในการปลอบประโลมผิวได้ดีเหมือนกันค่ะ ช่วงไหนที่จิ๊บสิวขึ้นนะคะจิ๊บก็จะแปะไปเลยแล้วก็เหมือนกับมาสไปนะคะ สิวของจิ๊บอะที่จะมีความอักเสบแดงๆอะไรพวกเนี้ยมันจะดีขึ้นได้เร็วขึ้น แล้วเขาให้เนื้อ essence มาแบบฉ่ำๆอย่างนี้เลยนะคะ ตัวเนี้ยบอกได้เลยนะคะว่าขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆของ toner pad ปลอบประโลมของจิ๊บเลย ทั้งหมดนี้นะคะก็คือสกินแคร์ที่จิ๊บอยากจะมาแนะนำสำหรับคนผิวมันขาดน้ำในช่วงซัมเมอร์อย่างนี้ค่ะ อย่างที่บอกนะคะเพื่อนๆว่าผิวมันขาดน้ำอย่างเราอะไม่เติมความชุ่มชื้นไม่ได้นะ ความชุ่มชื้นต้องถึง แต่ถ้าถึงมากเกินไปจนเยิ้มก็ไม่ดีเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้เพื่อนๆอะหาตัวที่รู้สึกว่าเนื้อของเขามีความบางเบา แต่ว่าเติมความชุ่มชื้นได้ดีเข้ามาสู่ใน routine ค่ะ และหลังจากนั้นถ้ารู้สึกว่าตัวเองอะมี concern เรื่องของความกระจ่างใสเรื่องของการปลอบประโลมปัญหาอะไรต่างๆอะก็ค่อยหาตัวที่มีส่วนผสมนะคะ ที่เหมาะกับปัญหานั้นๆมาใส่ใน routine ก็ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าวิดีโอวันนี้ได้ให้ประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็กดสั่นกระดิ่งจะไม่พลาดเวลาจิ๊บอัปโหลดวิดีโอต่อๆไปค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย